สวัสดีครับพบกับ FC Mobile กันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เดี๋ยวเรามาคิดวิเคราะห์แยกแยะนะครับ ในส่วนของ Manager ที่ปรับเปลี่ยนไปอะไรยังไงบ้างครับมาไปแล้วไปชมกันเลยครับผม
สำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่อยากจะสนับสนุนเกมนะครับพี่ป๊อปมีร้านแนะนำมาฝากนะครับนั่นก็คือร้าน DubbleP Shop นั่นเองนะครับมีบริการเติม FIFA Point และแพ็กเกจอื่นๆที่สำคัญคือราคาถูกกว่าเติมเองแน่นอนถูกและดีต้องที่ Double P เลยครับ
สำหรับน้องๆท่านไหนที่สมัครสมาชิกช่อง POPPED นะฮะพี่ป๊อปก็จะมีแนะนำวิธีการคำนวณการหาเงินในเกมใหม่ๆนะครับ มาให้เราได้หาเงินในเกมกันเลยนะครับนะก็รับไปเลยครับคลิกเกมกำไรนะครับ ในเกมหนึ่งคลิปต่อสัปดาห์นะครับ แล้วก็ในส่วนของน้องชายที่น่ารักครับ รับไปเลยครับสองคลิปต่อสัปดาห์นะครับหาเงินในเกมกันดีกว่านะครับนะการเติมเกมก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะใช้เงินในชีวิตจริงนะครับ ดังนั้นการหาเงินในเกมมาใช้จ่ายเองดีกว่านะครับ แล้วเจอกันครับ สวัสดีครับ ก็ต้องบอกเลยนะครับว่านักเตะที่ลง manager คือหนึ่งก็คือจำเป็นต้อง train สูงๆหน่อยแล้วกันครับ ถ้าอยากจะติด manager ใน top top ในซีซั่นนี้นะครับ คงจะต้อง ต้องเป็นแบบตัวที่แบบ โหดๆเลยนะครับ ถามว่านักเตะสิบเอ็ด ตัวจริงของพี่นะครับ มีใครที่โหดๆบ้างก็ส่วนใหญ่ก็เป็นตัวที่ดีตัวหนึ่งนะครับ แต่เอาเป็นว่ามาชิโนล่ามันก็ยังดูแปลกๆนิดหนึ่งนะฮะ ดูแปลกๆนิดหนึ่งถ้าจะเอาอองรีมาแทนชิโนล่าก็ไม่แย่นะ แต่ว่าเดี๋ยวเกมแรกให้ดูชิโนล่าก่อนแล้วกันครับ ใน patch นี้นะครับ แล้วก็เกมที่สองเดี๋ยวจะเอาอองรีมาเล่นในตำแหน่งปีกซ้าย แล้วก็เอาโดอ้วนมาเป็นตำแหน่ง striker แทนนะครับเอาในในเกมแรกเราดูประมาณนี้ก่อนนะครับ ก็นักเตะนะครับก็ต้องบอกเลยว่าเทนนะครับ อ่าเทนสามสิบ น่าจะดีสุดนะครับ เม็ดส้มเทนสามสิบแล้วก็ที่สำคัญคือจำเป็นจะต้องเอานักเตะสาย manager ด้วยนะครับ ไม่งั้นลำบากครับอ่ะต้องบอกเลยว่าสถานการณ์ตอนนี้คือ แย่มากนะครับ คือ หนึ่งแล้วไม่ขึ้นแชมเปี้ยนสักทีเหมือนกันฮะ โอ้ขึ้นยากเหมือนกันนะครับในซีซั่นนี้นะครับ ก็ต้องบอกเลยว่า patch ใหม่อะไรก็เปลี่ยนนะครับ รวมถึง manager ที่เปลี่ยนไปด้วยนะครับ การใช้แท็กติกเดิมมันอาจจะไม่ได้ผลแล้วนะครับ แท็กติกล่าสุดที่ไปวิเคราะห์ไปชำแหละมานะครับ ก็คือ จะเป็นแนวเรื่องเรื่องของการตั้งรับมากกว่าครับ คือถ้าเรากดเกมรุกเยอะไปเนี่ย คือเหมือนเหมือนกับว่า กองหลังมันหลุดนะครับ ดังนั้นเนี่ยถ้าเราจะเน้นชัวร์ๆเนี่ยเรา เน้นในเรื่องของการตั้งรับไว้ก่อนแล้วกันครับ ในเรื่องของอความเร็วเหมือนเดิมและส่งบอลเหมือนเดิมครับ แล้วก็ ในตรงนี้ครับขอปรับเป็นเป็นระบบนะครับ ก็จะช่วยให้เกมรับได้ดีขึ้นนะตรงนี้ครับ พอเราเล่นแล้วรู้สึกว่านักเตะมันส่งตามระบบดีนะครับ แต่ข้อเสียก็คือมันจะบุกช้าหน่อยเพราะว่ามันเป็นเกมรับนะครับแนว การบุกนะครับก็ยังเป็นเหมือนเดิมนะครับสอง หนึ่ง สองเหมือนเดิมครับ แล้วก็เกมรับนะครับก็เป็นสาม หนึ่ง สองเหมือนเดิมคุมพื้นที่นะครับ ตรงนี้ไม่ได้เปลี่ยนอะไรนะครับ แต่ตรงตรง ในส่วนของ เรื่องการตั้งรับแนวคิดการเล่นพวกนี้ครับ เปลี่ยนใหม่หมดครับ มาไปดูสองเกมแล้วกันนะครับนะกับ ครับ อ่า แรงตอนนี้อยู่ที่ ห้าแสนสาม นะครับ ซึ่งบอกเลยว่าตอนนี้ อ่า ในส่วนของบอทเลยโทษทีครับ ในส่วนของแฮกเกอร์หรือว่าโปรอะไรพวกนี้เหมือนจะหาย คือใน Manager เนี่ยไม่ค่อยมีนะครับ ดังนั้นเนี่ยก็เลยชอบจัดอันดับใน Manager มากกว่า เพราะว่ามัน มันไม่ค่อยมีโปร ไม่ค่อยมีอะไรครับ ส่วนใหญ่เป็น ร้อยสิบ นะครับ อาจจะมีคนนี้แหลมมาบ้างนะครับ ร้อยเจ็ด อะไรเงี้ย แต่ก็ต้องดูทีมเขาอีกทีหนึ่งว่าของเขาของจริงหรือเปล่านะครับ แต่ว่าอันพวกร้อย ร้อยสิบ ขึ้นไปเนี่ยคือของแท้แน่นอนนะครับเนาะ ก็ ไม่สูงนะ ในซีซั่นนี้ เจ็ดแสน ณ ปัจจุบัน เจ็ดแสน นี่คือยัง ยังไม่สูงนะครับ ถ้า ถ้าจะมีโปรเนี่ย มันจะเป็นพวก แปดเก้าแสน ไปเลยนะครับ ดังนั้นตรงนี้ก็ถือว่าโปรใน Manager เนี่ยก็ไม่ค่อยมีสักเท่าไหร่นะครับเนาะ ตอนนี้แรงอยู่ที่ ห้าแสนสาม นะครับ ยังเป็นตำนานหนึ่งอยู่นะครับ คนอื่นเขาขึ้นแชมเปี้ยนไปหมดแล้วนะครับ ดังนั้นถ้าไม่ขึ้นจริงๆนะครับ ก็คงจะต้องลด rate นะครับ ในครั้งแรกของ ของซีซั่นนี้ของ อ่า ของ อ่า เกม นี้เลยนะครับ ที่เราจะลด ไอ ดี นี้เป็นครั้งแรกนะครับผม ว่าแล้วเดี๋ยวไปเล่นสักหนึ่งเกมก่อนแล้วกันครับ ต้องมาดูกันนะครับว่าเจอ โอ้โห เจอโหดอยู่ครับ ร้อยเก้า ร้อยแปด ร้อยแปด ครับ สิบเก้าเก้า นะครับ ดู ดูเหมือนเราจะ อ่า โอ วี อาร์ จะสูงกว่านิดนึงนะครับ แต่ว่าเล่นจริงคือมันก็บอกไม่ถูก เพราะว่า แผ่นนี้คือ โอ วี อาร์ น้อยเนี่ย อาจจะมีโอกาสชนะเราก็ได้นะครับ ไม่จำเป็นจะต้อง ร้อยสิบ เท่ากันแล้วแหละนะครับ เรา ร้อยสิบ อาจจะไปแพ้ ร้อยแปด ก็ได้นะครับ อาจจะไปแพ้ ร้อยแปด เสมอ ร้อยแปด ก็โอกาสก็เกิดขึ้นได้ มันแท็กติกมีผลสำคัญนะครับ ในแผ่นนี้ แท็กติกเดิมใช้ไม่ได้ผลแล้วนะครับ เหมือนจะหลงทาง เหมือนน้องบอกเฮ้ย มันหลงทางแล้วพี่ เออ ก็กำลังวิเคราะห์แยกแยะอยู่เหมือนกันฮะ อ่ะ เรามาดูสองเกมแรกนี้ก่อนนะครับ อื้อหือ เกือบไปครับ ของเราเป็นแท็กติกในเรื่องของการตั้งรับนะครับ ก็เน้นในเรื่องของความชัวร์ในการจ่ายบอลฮะ ก็จะเห็นว่าการจ่ายบอลค่อนข้างออกบอลช้านะครับ เน้นความชัวร์นะครับ ตั้งเกมรับ แต่ว่าเกมรุกก็ไม่ได้แย่นะ ให้ดูนะครับ เกมรุก เนี่ยครับ พอได้อยู่ อ่ะ ได้โอกาสในเรื่องของการยิง corner ครับ เปิดลูก corner มาไม่ถึงฮะ นะครับ แน่นๆเลยฮะ หลังเรา ไปครับ ฟิโก้ การออกบอลจะช้าหน่อยนะครับ ในเรื่องของเกมรับ มันจะแบบไม่แบบ ปูดปาดเหมือนเกมรุกนะครับ มันจะค่อยๆออกบอลช้าแต่ชัวร์อะไรประมาณนี้ เอาละอองลีไม่ถึงฮะ ถ้าไม่ขึ้นรอบนี้ก็คงจะต้องรี เอา เอาละฟานเบอร์ซี่มาจังหวะนี้ก็เรียบร้อยครับผม นักเตะของเรา ข้อด้อยของของ manager นะครับ คือมันไม่สวิตช์ตัว ความฉลาดในการสวิตช์ตัวมันค่อนข้าง ค่อนข้างน้อยนะ เพราะว่าจังหวะที่นักเตะอยู่ข้างหน้าเนี่ย มันจะไม่ มันยังจะควบคุมนักเตะข้างหลังให้วิ่งตามอยู่นะครับ แทนที่จะสวิตช์ไปที่ตัวที่อยู่ข้างหน้า เพื่อที่จะได้ตัดบอล มันจะเป็นอย่างนั้นครับ ไม่รู้ว่าทุกคนเจอหรือเปล่านะครับ แต่ว่าเท่าที่เจอมาเป็นแบบนั้นจริงๆ ตั้งแต่แพทแพทที่แล้วแล้วนะครับ ยังไม่ปรับในเรื่องของการสวิตช์ตัว ให้มันฉลาดกว่านี้ อ่า มีลุ้นมีลุ้นครับ เวลายังเหลืออยู่ครับผม ก็ ดูกันต่อไป อ่า แล้วก็หมดไปครับ เราไปดูการตัดเกรดหน่อยแล้วกันครับ ในส่วนของนักเตะนะครับ ก็ถือว่า โดนมาหนึ่งจังหวะนะครับ มีคนสอบผ่านคนเดียวนั่นก็คือหลุยส์ฟิโก้ครับ การต่อบอลจะค่อนข้างช้านิดนึงครับ ในแผนในเรื่องของการเล่นเกมรับครับ จ่ายย้อนหลังไปนิดนึง ชิโนล่า โอ้โห ติดบล็อก ให้ดูเกมรับครับ ว่าแผนนี้เป็นเน้นเกมรับจริงๆครับ เหลือหนึ่งต่อหนึ่งแล้ว ไม่ถึง โอเค ได้อยู่ โต้กลับแล้วนะครับ การโต้กลับนี่ครับ ก็ทำออกมาได้ดีอยู่นะ นี่ครับ มาแล้วฟิโก้ โอ้โห ฟิโก้ โอ้โห น่าจะทำมาได้ดีกว่านี้นะครับ เอาเดอะบอย ลูกจังหวะนี้ เราพยายามวิเคราะห์ แพทนี้อยู่เหมือนกันฮะ ฮึบ ไม่ถึง เจ็ดสิบแปดครับ ดูซิว่าจะได้ไหมเกมนี้ จ่ายบอลไม่ดีครับ แฟรงค์ไลกาด แต่ก็ยังแท็กบอลไม่ได้ครับ เป็นของอีกฝั่งหนึ่ง ต้องบอกเลยว่าเทคนิคถ้าเทคนิคได้เนี่ยแผนอะไรก็ได้หมดแหละนะครับ เหลือเทคนิคนี้แหละครับเกมนี้อ่ะแพ้ไปครับ แพ้ลูกหนึ่ง เสียไปหนึ่งจังหวะที่เขามีโอกาสได้ยิงนั่นแหละนะครับ ที่เหลือคือเรามีโอกาสที่จะได้ยิงเยอะกว่านะ ใช่ไหมอ้าวเขายิงสามนะครับ ดูผิด เรายิงสองนะครับ ประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวไปดูเกมที่สองแล้วกันครับ เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนอ่าเอาชินล่าออกไปแล้วก็เอาเป็นอ่าในส่วนของอองรีเข้ามานะครับไปดูกันที่ว่าส่วนตัวมองว่าชิโนล่ามันดูแปลกๆในใน manager นะครับ หลายคนก็ที่จัดอันดับมาเนี่ยคือเขาก็ใช้ชิโนล่าแหละนะครับ แต่ในส่วนตัวรู้สึกว่าชิโนล่ามันไม่ค่อย ไม่ค่อยตอบโจทย์ในแท็กติกเราเท่าไหร่นะครับอ่ะอันนี้ก็ร้อยสิบเหมือนกันนะครับ เกมที่สองโอเคครับ เกมนี้น่าจะไม่มีปัญหานะฮะ เพราะดูจาก โอ วี อาร์ แล้วน่าจะชนะอยู่มั้ง
Welcome everyone on a perfect night for football with the floodlights beaming down.
เปลี่ยนนักเตะนะครับเป็นกองหน้าเป็น
I'm your match commentator, Derek Ray, and my partner ready to bring you all the analysis and technical talk
โรนัลโดแล้ว ก็ ปีกซ้ายเป็นเทอ รี่องรีครับ ก็มาดูนักเตะ มาดูเอ ไอ ของ นักเตะหน่อยแล้วกันนะครับ
is Stuart Robson. And the general feeling is surely in for a spellbinding occasion.
อีกฝั่งก็ โอ วีอาร์ หนึ่งร้อยแปด อยู่ นะ หนึ่งร้อยแปด เจอ หนึ่งร้อยสิบ ครับ
It is Liverpool, and they face Al Nassr.
Well, it doesn't matter how good your players are or what
เริ่ม เกมครับ เฟนเดอร์จากัว
they are playing in, you have to earn the right to play.
ได้ คิกออฟก่อน
And I'm sure that would have been reiterated by both managers in the dressing room.
แฟง ไรกาด แท็กติกเดิมนะครับ
It promises to be a
แค่เปลี่ยนนักเตะ หน่อย
good game here.
Yaya Toure.
เออ คือนำไปก่อนครับ จากยายาตูเล่ครับ
Well, here you can see what a good goal this is.
การจ่ายบอลจะ
Cleanly and
มันดูเหมือนจะเป็นระบบนะฮะมัน จะแบบ
that's a great strike.
หมายถึงว่าไอเดียหรือว่าความ create อะไรพวกนี้การจ่ายบอลอะไรเงี้ยจะไม่ค่อยไม่ค่อยเมื่อไม่ค่อยเยอะเท่ากับปรับเป็นอิสระนะครับ จะจ่ายบอลตามตามตามระบบจริงๆ ช่องช่องที่ควรจ่ายก็ก็จ่ายอะไรประมาณนี้ครับ จะเล่นไม่หวือหวาประมาณนี้มากกว่านะครับ ในส่วนของเป็นระบบอืม ฝั่งก็มีโอกาสในการยิงไกลเหมือนกันครับ
No, he wasn't, because he generates so much power from that sort of distance. His technique is brilliant.
นะครับถึงแม้ว่าเราจะเล่นเกมรับนะครับ แต่ว่าเกมรุกมันก็ยังถือว่าสปีดบอลได้อยู่นะเนี่ยแป๊บเดียวมาถึงอืมติดบล็อกสตาร์ครับ
Zinedine Zidane. Carlos Alberto has it. Here's Ronaldo. Now with Marchisio.
ซีดานออกบอลมา
Fernandes.
บูโน่
Cristiano Ronaldo.
แถวบอลได้ครับ เป็นจังหวะโต้กลับแล้ว โอ้โดนสตาร์มครับ แม่ หวงบอลไว้เกิน ก็ยังได้อยู่ครับ เนี่ยจังหวะโต้กลับก็ไม่ไม่แย่นะ ถึงแม้ว่าจะเล่นเป็นเกมรับก็ตามนะครับ แต่ว่าเกมรุกก็ทำออกมาได้ค่อนข้างรวดเร็วครับ อ้าวโรนัลโดจังหวะนี้ ง้างช้าเกินครับ แล้วก็หมดเวลาไป ก็โอกาสที่เราครองบอลได้เยอะกว่านะครับ แล้วก็มีโอกาสจบสกอร์ได้หลายจังหวะนะครับ ทำออกมาได้เรตติ้งนักเตะก็มันก็ดีตาม ตามผลงาน แต่แฟรงค์รายการร้อยสี่มันเริ่มเริ่มเริ่มแปลกๆแล้วล่ะ การจ่ายบอลขาดขาดกินเกินอยู่เหมือนกันครับ โอ้โห ลูกโหม่งโคตรจะทรงพลัง โหม่งทีตะข่ายขาดแน่ๆเมื่อกี้ ใครสาย manager ก็อดใจนิดนึงฮะ เดี๋ยวขอวิคิดวิเคราะห์ก่อน วิเคราะห์ก่อน แต่คิดว่าน่าจะมาถูกทางอยู่ครับ ในเรื่องของการตั้งเป็นเกมรับนะครับ
Advantage Liverpool. But a second foul after the
เชื่อว่าถ้าลดเรทน่าจะขึ้นได้ ลดเรทน่าจะขึ้นได้ครับ เพราะมันมีหลายจังหวะที่จะไป มันมีหลายจังหวะที่จะขึ้นแชมเปี้ยนนะครับ มันเหลือแค่นิดๆหน่อยๆครับ มันเหลือแค่แต้มสองแต้มอะไรเงี้ย แต่มันก็ได้แค่ สิบแปดอะไรเงี้ยครับ ไม่ถึงยี่สิบมันก็เลยไม่ขึ้นสักที
Zidane on the ball.
ล้ำหน้าครับไปครับโต้กลับนะครับ ให้ดูจังหวะโต้กลับก็ถือว่าค่อนข้างที่จะรวดเร็วนะครับ
Well, we have twenty minutes left in this game. Gareth Bale.
โอ้เกเรตเบลอ๋อละ
Really good strong tackle.
อ่ะเปลี่ยนตัวนะครับ เปลี่ยนตัวอัตโนมัติครับ อองลีออกไป ชินล่าเข้ามาแทนครับ
Zinedine Zidane.
โอ้ย โอ้วิถีเกือบตรง มีเวลาสิบนาทีครับ
Well, he surprised everybody.
ถ้าครองบอลได้ก็ไม่น่าจะมีปัญหาครับ
Decent effort, you have to say.
ก็ต้องดูว่าจะเสียบอลนาทีที่เท่าไหร่ ถ้าแบบนี้ก็คิดว่าน่าจะไม่มีปัญหาครับ ชนะน้อยหน่อยนะครับ ชนะไม่เยอะ
Surely this will inspire
This could finish it.
อ่า ก็ตามที่บอกครับโรนัลโด อาร์ เก้า ยังไงก็ยังเก่งอยู่นะครับ ถ้าใครมีอยู่ก็ใช้ได้นะ เอ ไอ ค่อนข้างฉลาดเหมือนเดิมครับ
Well, I have to say, this is a really good goal. Just watch his technique here. He just hits through the back of the ball with such power.
ความคมอะไรพวกนี้ยังดีอยู่นะครับ ถ้าใช้โรนัลโด อาร์ เก้า ร้อยเอ็ด แล้ว โอ วี อาร์ ไม่ลดก็ใช้ได้นะครับ ส่วนตัวก็ใช้เหมือนกัน
Bale, Claudio Marchisio. And that is all for this game anyway. It goes into the books.
ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเราให้ดูแท็กติกอีกรอบหนึ่งฮะ เชื่อว่าถ้า
Thought they controlled
แรงค์ไม่สูงมากเนี่ย แท็กติกเนี้ย แล้วก็สภาพทีมดีๆเนี่ย
It's a good result.
น่าจะขึ้น น่าจะขึ้นแชมเปี้ยนง่ายนะครับผม แต่ด้วยของทีมเราเนี่ยมันเรตติ้งมันสูงไปแล้ว ห้าแสน กว่าๆนะ เพราะว่า top top ร้อยเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณไม่เกิน เจ็ดแสน เท่านั้นนะครับ มันก็จะเจอแบบดงสุลต่านดงทีมเทพๆโหดๆค่อนข้างเยอะนะครับ เนาะประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวให้ดูแท็กติกอีกทีนะครับ ความเร็วสองครับ ส่งบอลหนึ่ง แนวคิดการเล่นเป็นการตั้งรับนะครับ เป็นระบบนะครับ แต่ว่าใช้งานจริงนะในเรื่องของการโต้กลับนะค่อนข้างที่จะรวดเร็วเหมือนกันนะครับ แนวโน้มการเล่นก็เป็น สองหนึ่งสอง นะครับ คุม เป็นอิสระนะครับ แล้วก็เกมรับก็เป็น สามหนึ่งสอง คุมพื้นที่นะครับ ตรงนี้ครับผม ลองไปใช้กันครับ เผื่อว่าจะเป็นประโยชน์ครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ